พี่นุ้ยไปไหนวะเอาเก้าอี้มา
เฮ้ยพี่แฝดเก็บเก้าอี้แล้วเหรอ
แสงมันไม่ค่อยสวยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ จริงเหรอ ไหวเหรอเวอร์เวอร์ เหนื่อยแล้ว
พี่ติ พี่ติมาฝั่งนี้อีกนิดนึงต้องถ่าย
ไม่ยืนแล้วคนเยอะถ่าย
ไม่ต้องถ่ายอ่ะ
แต่งมารอเลยอ่ะใครอยากมานี่
พี่เลยพี่ เฮ้ยระวัง ไม่บัง
เกมเหรอ เกมเกมเหรอ นั่นน่าจะไม่ควรจะเกมเราเล่นเกมก่อนกันเนาะ ไม่ได้เราลูกสี่ทุ่มแล้วลูก เกมตั้งแต่
นับพร้อม ก็ได้นะ ได้นะ โอเคนะ ไม่ใช่ อายุไงค่ะอายุกัน พี่ยาวอ่ะแก่สุดแล้วพี่ยาวอ่ะ ไม่แถวเลยไม่แถวค่ะ
ขอมากสุดแล้วเรียงแถวเลยนะคะ
พี่จี พี่จีก่อน
พี่แดงพี่แดง ไปก่อนก็ได้ พี่ก้อยพี่ก้อยพี่อยากจะไม่อยากจะเล่น
นี่กำลังจำอายุอยู่
ประกาศแล้ว
เอาฝั่งนู้นเลยได้ไหมตรงไหนบอกแม่
มันต้องไปขาดแล้วสิ
พี่จี ทีนี้เราไม่กล้าบอกอายุกันเลยนะ
โอเคพลัง
เอาพี่จีหน่อย
ใกล้แอร์เลยเข้าพร้อมกัน
พี่จีเท่าไหร่แล้วคะ
เงียบเงียบบอกด้วยบอกด้วยบอกกันด้วย
หมดยัง
เดี๋ยว
พี่หน่อยพี่หน่อย
สี่ละสี่
อย่าโกง
หมวยยี่สิบ
เอาเอาเอา
หมวยยี่สิบ
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ปุ๋ยใส่หัว
แน่นะ
ใส่หัวขอโทษพี่จีไปไหนวะ
พี่หน่อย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 
พี่หัวเขายิ้มเท่าไหร่
พี่แฝดก่อนแกอ้อเปล่า พี่แฝดก่อนแกอ้อเปล่า
เกลียดกันใหญ่เลยนะพี่แฝดกันเดียวไม่ได้ ไปเลยนะ
เอาแฝดก่อนแฝด
พี่หน่อยพี่หน่อย
ไม่อยากสี่หรือสาม
ให้พี่หน่อยก่อน
พี่หน่อยก่อน
พี่สาวเท่าไหร่พี่สาว
พี่มา พี่มาแล้วพี่จะด้วย
พฤศจิกาที่สามสองค่ะ
ต้องนี้ต้องนี้ ต้องนี้
เยอะเลย ตรงไหนคะ รีเสิร์ชตกอยู่ที่สาม
ก็ถ่ายมือถือไปก่อนแล้วก็รีบถ่ายกล้อง
เอาสามสี่ใครเลขสามเลขสามเลขสามหมดยังคะเลขสามเลขสาม พี่เอ๋เลขอะไรคะพี่เอ๋ พี่เอ๋เลขอะไรคะ สามพี่เอ๋สามยานค่ะพี่เอ๋สามยาน สามยานเชิญค่ะ
ไปได้แล้ว
ไม่ก่อนแล้วนะ จะไม่สนใจ
กอด
สามสาม เลขสาม โอเค ไม่ยอมกอด
ได้ได้ได้
ไม่ยอมกอด
หมวยเขาหน่อยว่างๆมันมืดไปนิด
ไม่ก่อน
thank you thank you
สามค่ะสามไฟยังไม่ถึง พี่ขาน พี่ขานถ้าตรงนี้ไม่มืดเท่าไหร่นะ ยังไม่ถึงป้าเอาเอาไฟ สามเนี่ยพี่ขานเอาไฟ
เปลี่ยนทิศ ไม่ไม่แต่มันลงคือถ้ามันลงนี่ยิ่งตรงนี้ดำ
พี่ขานตรงนี้
ไม่ไม่อ่ะเธอดูหน้าเกตสิ มันก็ดำลงอย่างนี้เห็นปะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกันอยู่
ง่วงแล้วง่วงแล้ว แปดยี่สิบเจ็ดเรียงไปเลย มาเร็วๆเลขสามหมดยัง
สามหมดแล้ว
หมดแล้วกลับบ้าน หมดแล้วกลับบ้าน หมดเวลาหลอกตัวเองแล้วกัน ไม่ต้องเรียงแล้วใครยังไม่ได้ถ่ายถ่ายเลยลูก
เขาไม่เรียงแล้ว
แน่นขึ้น
เอาไป
แน่นขึ้นแล้ว
ลองรูปหนึ่ง
พึ่งยี่สองนี่เหรอ โอ้ย เดี๋ยวนี่ยังไม่ถึงแกเลยเดี๋ยวถ่ายให้
อ่ะพึ่งมา
แกพี่พึ่งยี่สิบสอง
เดี๋ยวแม่เอาด้านนี้ใส่ลูกนะพึ่งมา
พี่พึ่งยี่สิบสองเลยนะเจม
เอาด้านนู้นเตรียมตัว
คิวยังอ่ะ แกคนสุดท้าย
มีเดี๋ยวพี่ด้วยเหรอ เตรียมตัวนะ
เอาแค่แค่
เพราะว่าเขายังไม่ครบ
นี่มา
ว่าถึงคิวแกสองคน
ไม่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 
คิวแกสองคน
ไม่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 
รูปละห้าร้อยนะ ไปไปไปด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ไอ้นี่ถ่ายอ่ะ ไปนี่ก่อนนะ
ของกูจะขึ้น สองคนขึ้นเลย
บ้านพี่ป้ามายืนตรงกลางมา ยืนตรงกลาง
ไม่ได้เดี๋ยวเราก็ถ่าย
อ๋อ คือแกไปงาน
เราภาพที่ถ่ายรูปถ่าย
ได้ใช่ไหม
แม่ไม่รู้แม่บอกบอกใคร แม่คนแรกเตรียมตัวไม่ทัน
กับใคร
อ่ะ อ่ะเบสอ่ะเบสก่อน
ยิ้มสวยๆทีนึงหน้าพี่ดาวยกกล้อง
ยิ้ม พอดจะถ่ายยังยิ้มลงไปพอดเอาใหม่ถ่ายยังยิ้ม ครับ ฮะ เราเรียกไปถ่าย
น้ำหอมเจมติดตัวเลย
เกดอะเกดถ่ายแล้ว
ตัวเองเหม็นตัวเองเหม็นตัวเองเหม็น
ยังค่ะยัง อาจจะไม่มีวันถึง
เกดเดี๋ยวถ่ายเก้า ต้องนั่งตรงนั้นอ่ะเก้าไปอยู่
เฮ้ยเก็บเวลามาหาที่ไหนวะ
มองกล้องเฮียทำไม พี่เดีย
เก้า
เดียพี่เดียพี่เดียเมื่อวานพี่เดียไม่มา
จำไว้เลยเวลาจะถ่ายรูปเจมไม่เคยทำ ยิ่งเยอะแล้วก้าวมันไม่สวยนะปกติมันต้อง
พี่เดียหน่อยดิ เอากล้องเฮียช่วย
เมื่อไหร่จะต้องเกิด เอา ให้ให้แบบ ไม่ได้หมั่นไส้เลย
เป็นคนแรกที่จะต้องยืน ตาเรือได้ปวด
นี่คือทีมงานกับผมนะรถหายเรียง
เจมบอกว่าสูงก็นะเจมยังสูงได้อีก มาแล้วลูกพอยังคะหมดแล้วหมดไปแล้ว
พี่ขาพี่ขา นี่ไงพี่คนเนี้ย พี่สองคนนี้ยัง
ไม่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 
ก็เฮีย
เอาอะไรก่อน
เออ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่เฉย
เออ โอ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะ
แอนแอน นี่แหละ เออกูรู้แล้วพยักหน้าทีเดียว
เอากล้องไปเลย เออ มีน้ำไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไหน
ซอกคอหน่อยซอกคอหน่อยยิ้มซอกคอ
ใครจะถ่ายให้หนูอ่ะ ไม่ดาวถ่ายนะ ดาว พี่พอดพี่พอด อะไรนี่อ่อนเนี่ย
เอ๊ะมีคนบอกว่าหอมอ่ะ
มันไม่ได้กลิ่นเลย
หอม
ไม่ได้กลิ่นเลย
ขอดมใหม่อีกรอบนึงได้ไหม
เจมส์กี้ลูกเสีย โอ้ย
เมื่อกี้ลงดมกลิ่นอ่ะขออีกรอบได้ปะ
ไม่ไปยกแม่บ้างอะ ตอนนี้ใครคะ
พี่ฐานเร็ว พี่ฐานพี่ฐาน
พี่ขานค่ะพี่ขาน
มึงน่ะต้องโดนถ่ายด้วยมึงน่ะโดนด้วย
ให้ให้พี่พอดดีกว่า
เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือก
ต้องเลือกคนมีฝีมือ
แมนคุยกันครัช
เบอร์ด้วย
เมื่อกี้เพิ่งจะชมว่ามีฝีมือ
แม่นพี่ชอบคนแม่
ตรงไหนวะ
ใครมาลูก
ใครมาใครมา
ใครมาฟินาเล่ ตีอ่ะตี
เนี่ยยังพี่คนนั้นยัง
ตีเก๋
ตีก็ไปเลย
พี่เก๋ก็ยัง
ต้องจำไม่ได้ จำไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าแต่นี่
คู่ก็ได้ไม่ต้องกอด แล้วมันจะมีวันไหนคนน้อยไม่มี
พี่ขานมา
คนเดียวใช่ไหม
พี่ขานเนี่ยพี่ขานตีอ่ะตีอ่ะ
ไม่ยอม
ไปเชิญไปเชิญ
พี่อะ
ถ่ายก่อน
ฮะเนี่ยพี่คนนี้ยังค่ะยังเอาถ่ายก็ได้ถ่ายก็ได้
กล้องพี่ขานใช่ไหม
ต้องเถอะ
คุยกันครัช
น้อยอ่ะ มองตากันหน่อยมองตา
เจ๊ชอบเจ๊ชอบวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วก
เจ๊สาววายสาววายสาววายจะหอมจะหอมไม่หวาน
ขอบคุณเพื่อนนายเพื่อนแม่ตั้งหลายวัน
ชนอกชนอกใส่
แถวกอดฟางไหมเนี่ย
เขาแถวเขาแถว
แถวกอดฟางไหมเนี่ย
ไม่ได้กอดแล้วก็ถ่ายรูปกับปา
เออเจมส์งั้นเราเจมส์เก็บ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวมไหมถ่ายรูปรวม
ถ่าย
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
แต่ไม่ติดใครเลยนะคือถ่ายฟิล์มแต่เจมส์
กลัวใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่เข้าไป รูปรวม
ไม่
กล้องไทยเลนไว ลูกหมูไหม ลูกหมูลูกหมูไป
เข้าไปเข้าไป
เร็ว กล้องไทยเลนวายมั้งกล้องไทยเลนวาย
โชคอะ วายป่ะ
ไม่ได้วาย
มันก็สิบแปดมันก็วาย
ก็วายแล้ว
นึกว่าจะเอาวายนึกว่าจะเอาวายแบบนี้
ทุกคน ค่อยๆนั่งนะคะข้างหน้านั่งลงหน่อยค่ะข้างหน้านั่งลง
โคตรวาย
ขอเป็นผู้หญิง เออถูกต้อง ข้างหน้านั่งเลยค่ะข้างหน้านั่งเลย ตรงนั้นไฟเปิดไฟไม่เปิดไฟค่ะ
เฮ้ยมันแสงมันเข้า นับเลยดิพี่ชอบถ่ายแต่หนูปะเนี่ย
แล้วจะเห็นไหมเนี่ย
ขอกล้องนี้รูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ หนึ่งสอง
โอ้ยังไม่เปิดเลย
ไม่พี่น้อยขอ
หนึ่งสอง
พี่โชว์ไหนหน่อย
กี่ลูกกี่ลูกเทียบเลย
ตอนนี้
ไม่ทันบอกเลย
สวย
ถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย กินได้นะ ผลงานวันนี้ผลงานวันนี้ผลงานวันนี้
มี มีกับทุกคนอ่ะ น่าจะมีเกือบหมดฝูงนี่แหละ
เฮ้ยปาล์มไม่ทำงานทำการเลย เลี้ยงเสือก็สุกจริง เลี้ยงข้าวญี่ปุ่น
กินน้ำตามเยอะ
เจมส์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  เดี๋ยวไม่มองก่อนมอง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 นี่เขามีอะไรจะให้อ่ะ
กินได้ปะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตได้ คุณได้เหรียญเลยนะ
ของพี่หมวยอันนี้ของพี่หมวยนะ เจมลาสามวันของพี่หมวย
ลาสองชั่วโมง
เอาหน้าเลยสิ
อะไรแน่นหน้าน้องแน่นหน้าเราไม่แน่น อะไรแน่นเหงื่อแน่น เหงื่อแน่นแน่น
ไขมันด้วยแน่น
โอ้โห พี่ปาหลังจากเลยอย่างนี้
ปาล์มระวังลูกปาล์ม
เออเจมส์จะมาไม่ทันกลับบ้านเหมือนกัน
ระวังหัวนะ
เออพี่บอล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 ฝากก่อน เออ
เออคนก่อน
แม่แม่
แม่
แม่แง้วเสียสละแม่แง้วเสียสละ
เสียสละ
พี่หมอ
ใครฝากก่อนนะแจ๊ค พี่หมอฝากก่อน
ใครไม่มาวะใครไม่มาวะคุณรับปากใครดีวะใครดีวะ